ใส่เสื้อแขนยาวกัน นะ ใส่เสื้อแขนยาวครับ แต่วันนี้ผมจะเอา ซีลลูกยางกันน้ำออกนะ เพื่อไม่ให้มันฝืดไง เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย คือถ้าไม่เอาออกเนี่ยมันจะฝืด คือมันจะหมุนไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะ อันนี้ยังไม่ผ่านะ หมุนอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะ เอ๊ะมันไกลไปหรือเปล่า กล้องไกลไปหรือเปล่า เดี๋ยวขยับมาก่อน โอเค เอาประมาณนี้ครับ คือ มันเป็นซีล กันน้ำของมันใช่ไหม แต่ถ้ามันมีไว้อะมันถ้ามันยังมีอยู่มันจะ ไม่ลื่นไงเวลาหมุนอะ เวลากังหันโดนลมอะ มันไม่มีแรงส่งไง ก็จะออกแต่เจียออกนะฮะ แต่ว่าก็ไม่ง่ายเท่าไหร่นะครับก็เจียยากพอสมควรแหละ เดี๋ยวจะทำให้ดูอะ หนักหนัก หลุดมือ อันนี้พอเราผ่าแล้วใช่ไหมล่ะ นี่นะ อันนี้ขดลวดที่เราผ่าแล้ว แม่เหล็กอะไรก็อยู่นี่แยกออกมาแล้ว อันนี้ ก็คือแกนมันใช่ไหม แกนมันนะ ที่มีลูกยางอยู่นะ เราก็ถือโอกาส เอาลูกยางออกก่อนเลยก่อนที่จะประกอบกลับเหมือนเดิมอะนะ ก่อนที่จะประกอบกลับเข้าที่เดิมแล้วก็ เอาลูกยางกันน้ำออกเพื่อให้ลื่นนะครับ นะเดี๋ยววันนี้ผมก็จะเอาออก3 ตัว 3 ตัวเลยครับ แต่ว่า ค่อนข้างจะอันตรายนิดนึงนะเพราะต้องใช้อันนี้หินเจีย ต้องระวังครับ เวลาเจียแล้วเนี่ยมันมีเศษเหล็กกระเด็นไงกระเด็นใส่เรา เราต้องใส่เสื้อแขนยาวแล้วก็ใส่แว่นตาดำเลยเนี่ยป้องกัน เศษกระเด็นเข้าตาครับ อ้าว เริ่มเลยแล้วกันตัวแรกก่อน ตัดออกก่อนนะครับตัดเบื้องต้นออกก่อน คัตเตอร์ตัดออกก่อน เห็นไหมเลย จัดส่วนนี้ออกก่อนนะครับ นี่ สันเข้าอีก ปกติก็ไม่คมอยู่แล้ว ใช้งานมันเยอะไม่คมใช่ไหม ตัดออกก่อน ทีนี้เราก็เอา ไขควงครับ แซะเข้าตรงนี้นะตอกนะ แซะแล้วก็ตอก เดี๋ยว ทำตัวอย่างให้ดูก่อน ทำท่าให้ดูก่อน นะ เห็นไหมล่ะ นี่มันพุบเข้าไปข้างในอย่างนี้นะมันจะอยู่ประมาณนี้นะ ยางนี่นะ ประมาณนี้มันต้อง นี่ แล้วก็ตอก นี่นะ ตอกเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วงัด ทำอย่างนี้ไม่ถนัดนะครับผมต้องวางก่อนแล้วทำให้ดู พองัดได้แล้วมันจะบานนิดนึงนะมันจะบาน เห็นไหม อย่างเงี้ยเห็นไหม ชิดแล้ว งัดให้ชิดแป้นนี้นะ โอเคเห็นไหมล่ะ มันจะบานนิดนึงไม่เป็นไรเราค่อยเคาะกลับ ไม่มีผลอะไรกับไฟเท่าไหร่หรอก นะโอเคทีนี้ก็เอา หินเจียตัดรอบก่อนแล้วค่อยตัด เฉียงอย่างนี้นะครับ ตัดให้รอบเลยนะ คือมันยังเอาออกไม่หมดหรอกเพราะมันมีส่วนหนึ่ง ของลูกยางอยู่ในนี้แต่ว่าเราเอาออกก่อน ส่วนหนึ่งก่อนซึ่งเป็นส่วนใหญ่ครับ ทีนี้เราก็ต้องตัดเฉียงเนี้ย มันเป็นลูกยางที่เสริมใยเหล็กนะ มีเหล็กอยู่ข้างในไง เนี่ยเห็นไหมมีเหล็กข้างใน นี่เราต้องตัดเฉียงเฉียงนี่นะ กล้องเห็นไหมตัดเฉียงเฉียงอีกที แล้วก็ครีมดึงออก ตัดเฉียง งัดไว้ก่อน ขาดละ เห็นปะ ครีมเลย ขาดแล้วตัดเฉียงขาดแล้วแล้วก็ ดึงออก นี่ครีมอะไรไปอีก เห็นไหม มันเป็นเหล็ก ออกแล้ว เห็นไหม ออกแล้วครับ แต่ว่ายังไม่หมดนะ นี่ต้องระวังนะเหยียบมัน อาจจะทิ่มเท้าเราได้ ยังเหลืออีกส่วนหนึ่ง อยู่ข้างในนิดนึง เห็นไหม อันนี้ก็ไม่ยากแล้วนะเหลือแค่นี้ เหลือแค่นี้ไม่ยากแล้ว ชัดป่ะ เนี่ย นี่ก็ตัดออก ตัดเฉียงๆให้ขาด ตัด หมด นะ นี่เป็นเศษ หาผ้ามาเช็ดนะครับหาผ้ามาเช็ด เศษผ้า อยู่ไหนเดี๋ยวผมไปหาก่อน เช็ดออก ก็ใบหินเจียอาจจะโดนแกนบ้างก็ไม่เป็นไร มันเหมือนมีอะไรมีสร้อย นี่ไหม มันเอาไว้ทำไมกัน มันสร้อยคอจะยืดได้
หลายตัวนี่
มีรอยผายครับพี่
ตัวเลยเอาหมดเลย
ทั้งหมดเอามา14ตัวเลย
โอ้โห
เนี่ยลื่นแล้วเนี่ย ลื่นเลยคราวนี้ลื่นเลย โอเค นี่เคาะกลับเนี่ยมันบานเยอะ แค่จิ้มเนี่ย เรียบร้อยแค่นี้แหละ นิดหน่อย เห็นไหมออกมาก็ นี่ไงนะ เป็นสองส่วนส่วนอันนี้ใหญ่หน่อยอันนี้เล็ก ออกสองขยัก นี่ก็ประกอบกลับอะไรที่นะ ประกอบกลับแล้ว ชุดที่สอง นี่นะประกอบกลับครับ ลวด เป็นลวดอยู่ด้านล่างนะครับอย่าเอามางี้นะเอาอยู่ด้านล่าง ถ้าขันแน่นเกินไปก็ แม่เหล็กติดอีกนะ หมุนแล้วติดเลย เอาพอดีตึงมือ ใส่ตัวล็อก นี่ครับใส่ตัวล็อกนี่นะแกนนอกกับแกนในให้ติดกัน นะ ถ้าไม่ใส่แล้วแม่เหล็กกับแกน เนี่ย อันนี้มันหมุนแยกกันอยู่ไงใช่ไหม สองอันนี้มันหมุนแยกกันอยู่นะ นี่เห็นไหม เนี่ยเราต้องติดใบพัดตรงนี้ใช่ไหมล่ะ ถ้าไม่ใส่ล็อกเนี่ย มันจะบอกว่าหมุนฟรีอะใบจะหมุนฟรีแต่แม่เหล็กไม่หมุนตัดผ่านขดลวดไง ก็จะไม่เกิดกระแสไฟ ถ้าเราไม่ใส่เราต้องเชื่อมนี้ให้ติดกันนะ เชื่อมตรงนี้ให้ติดกันแกนนอกแกนในให้มันติดกัน หรือเชื่อมข้างหน้านี่ก็ได้ แล้วแต่วันนี้ผมไม่มีเวลาไปเชื่อมอะ ใส่นี่ก็ล็อกได้ครับ แล้วก็ใส่แม่เหล็กเข้าไป ดูดิว่าจะติดไหมเนี่ย โอ้ โอเค นะโอเคเลย น็อต ทำไมมันไม่เข้าไม่เข้าเนอะ เข้าไม่สุด อย่างนี้นะ แม่ตรงนี้โอเคแล้วเนี่ยหมุนลื่นแล้ว โอเค เห็นไหมลื่นกว่าเดิมเยอะ เนี่ยมีแรงส่งนะมีแรงเฉื่อย เนี่ยมีแรงส่งครับ มีไฟไหมเนี่ย โอเค เนี่ยถ้าหมุนอย่างนี้ลื่นๆไง พอเราเอาสายช็อตกันแล้วปึ๊บหยุดกึกเดี๋ยวแสดงโอเคใช้ได้ จบนะสำหรับการเอาซีลลูกยางออก เนี่ย แค่นี้แหละนะ ที่เหลือผมทำเอง